ไปไหมตาน้อย เอาอาหารไปให้ปลากันแล้ว มาลูกมา ตามมา เออมานี่ แล้วเราเอาอาหารไปให้ปลา นี่ค่ะ มีสระน้ำอยู่นี่นะคะ อาหารไปให้ปลากันในป่ากล้วย ไม่ได้ให้ตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> เออปลาดุกยังอยู่ไหมปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ยังอยู่ไหมเอ้าต้นกล้วยมันหักลงแบบนี้จ้ะ โอ้ย ลอยยาย แก้วมาเอากล้วย อ่ะ มาลูกมา วิว วิว มาเร็วเร็ว ยาอาหารมาให้กินแล้ว อยู่ไหมเอ่ยปลาดุกยักษ์อยู่ไหมเอ่ย หรือว่า ญาติเอาไปกินแล้วเนาะมาดูหายายเห็นดู มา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  ไหนเอ่ยมาลูกมาเสียงดังๆจะได้ยิน เขาได้ยินเสียงเราเขาจะออกมาทุกคน ทำไมเห็นแต่ปลานิล ปลาดุกไปไหน ปลาดุกไปไหน ปลาดุกตัวใหญ่ไปไหน มาแล้ว นี่ ยายนึกว่าเขาตกเบ็ดไปกินแล้ว มาแล้วค่ะตัวใหญ่ ปลาดุกยักษ์มาแล้วไหนล่ะลูก อยู่ตรงไหน สามตัวนะ มาดูสิ อยู่ถึงสามตัวไหมเห็นตัวเดียว เห็นตัวเดียวจ้า เห็นตัวเดียว ออกมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆไปไหนหมด ออกมาอีกแล้ว น่าจะเป็นไหนดูสิ เห็นตัวหนึ่งอยู่ไหน เห็นมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ไหนดูสิ นี่ตัวไหนเนี่ย ตัวเก่าหรือตัวใหม่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะปลาดุกใหญ่ มาลูก อัพเย่ หนึ่งตัวเอ๊ะ มีอยู่สามตัวนะคะ เห็นทำไมเห็นตัวเดียว ยายกำลังมองหาอยู่ ออกมาให้ดูหน่อยเร็ว มาให้ดูหน่อยเร็ว อืม ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย มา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  มามามา เอาเห็นสองทุกคน เห็นสองแล้วนะคะ มามีอยู่สามตัวนะคะ ปลานี้สองปีสามปีแล้วนะคะยายไม่ได้ ไม่ได้จับกินเลยนะคะไม่กินเขานะคะ ฮะ นี่ใช่ตัวที่สามหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่ง สอง นี่ตรงนี้มุมงามมุมงามอยู่ตรงนี้ตัวนี้ สอง สอง เห็นไหมนี่ นี่ยายซูมให้ดู แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไกลๆนู่น ไกลนู่น